เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
18:11 น.สุชาติเตรียมแจงสบส.โวเลขจ้างงานปี64สูงกว่า6แสนรายเผยภาคส่งออกเกือบ 100% 18:23 น.อาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังย้ำ GDP ปีนี้โต 1% ปีหน้า 4% จับตาโอไมครอนยืนยันมีวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 18:30 น.แสนสิริเดินหน้าประกาศเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายแรกในเมืองไทยที่ตั้งเป้าหมาย Net-Zero องค์กรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ล่าสุด 18:47 น.นราธิวาสฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงร้านอาหารดังป้ายและหลังคาปลิวว่อน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup